มาม่า มาม่าเกาหลี
รา มาม่าเกาหลี ชีส
ชีส
ราเมง
ชีสราเมงนี่
นี่ถุงเป็นแบบนี้อ่าข้างในมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
กินด้วยกินด้วย
อ้าวอ้าวพี่นพมาจากไหนอ่าดูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อันนี้เป็น
อ่าเครื่องปรุงมันอันนี้เป็นอะไรคะ
พริก
อ๋อเป็นพริก
อันนี้
อ่าข้างในมีอะไรครับ
อันนี้เป็นชีส
อ่าชีสอ่าแล้วมีอะไรอีกข้างในมีอะไรอีก
อันนี้อะไรอ่ะ เอ่อผงชูรสเหรอ
อ๋อเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนี่เดี๋ยวผม
ผงปรุงรส
ข้างในข้างในก็จะเป็นมาม่าโหใหญ่มาก
โอ้เส้นใหญ่
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อ้าว
กินไม่ได้
อ่ะเล็กนิดเดียวเนี่ย
อ่าอุปกรณ์ที่เราจะใส่อ่ามีกะหล่ำ
อันนี้เป็นกะหล่ำ เต้าหู้ไข่แล้วก็ไข่แล้วก็หมูสับ
อ่า
แล้วก็กระหล่ำด้วย
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำ
แล้วไปทำกันเลย
เนาะทำ
ผมไม่ได้กันนะ
ราเมงกันอ่าชีสราเมงอ่าของเกาหลีเนาะเด็กๆอยากกินลองอ่าใส่ผักอบแห้งลงไป
แล้วก็ทำให้น้ำมันเดือดโอ้โหตอนนี้เดือดแล้ว
อ่าเดี๋ยวน้ำมันก็จะเดือดนะเอาผักอบแห้งใส่ลงไปก่อนเลยครับ
เทลงไปเลยเลย
เทลงไปเลยครับฉีกให้หมดเออเทลงไป
ว้าว
อ่าอันนี้เป็นผักอบแห้งเนาะก็จะมีแครอทข้าวโพดต้นหอม แล้วก็เป็น
มันมันมีผักอะไรอ่ะ
อืมน่าจะเป็นแฮมนิดๆหอม
มีขลับเอ้ยแม่
อ่าน้ำรอน้ำเดือดอ่าเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วอ่าน้ำเดือดแล้วอ่าน้องเนย
โหแม่เดือด เอา
อ่าใส่กันอ่ะพี่น้องเอาใส่ไหมครับอ่านี่เส้น เส้นเส้นเกาหลีเส้นบะหมี่เกาหลี
ว้าว
ใส่ลงไปเนาะ
เอามุมสูง ก็ได้
อ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดมาม่าสุก
อุ้ยร้อนจังเลย
เราก็จะไปจับทำไม
ทำไมไม่เอาเป็นไม้อะไม้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอเส้นสุกเราก็ใส่อุปกรณ์เนาะผักเต้าหู้ แล้วก็อ่าหมูสับอ่ะน้องเนยเอาหมูสับมาค่ะเอาหมูสับมาใส่
น้ำเดือดปุดๆ
อ่าหมูสับมาเลยลูก
เดี๋ยวพี่นกจะใส่ด้วย
อ่าใส่ ใส่นิดนิดนึงเพราะหมูสับก็สุกเร็วอยู่เพราะว่ามันสับละเอียดละอ่าหมูใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ
เทหมดเลยก็ได้
เทเลยค่ะ
ได้เลย
ระวังร้อนลูก
ร้อนมือร้อนมือ เออเออ
อ่าอ่า
แม่ขอได้ไหม เออให้ร้อนมือ
อ่าเอาใส่หมดเลยครับอ่าแล้วก็เอาใส่ไว้ข้างเอาเอาน้ำลงไป
อุ้ยร้อนจังเลย
เอาหมูสับลงไป
ร้อนอุ้ยแม่มันเริ่มนุ่มแล้ว
อืม
โอ้
เอานะ เอาหมูเอาหมูสับลงไปเนาะ
ร้อนไหมแม่
อ่าเส้นเริ่มนุ่มแล้ว
มันจะแยกกันแล้วแม่ ไม่ทำมันจะแยกแล้ว
อ่าตอนนี้เส้นเริ่มนุ่มแล้วเนี่ยเราคนดู ได้เนาะนี่อ่านุ่มแตกแตกออกจากกันได้ละนี่ ถ้าใครชอบ
เริ่มแยกสิ
เออเริ่มแยกตัวละถ้าใครชอบนุ่มมากๆก็ต้มนานอีกหน่อย แต่ถ้าใครชอบแบบเหนียวเหนียวอ่าโอ้ยเหนียวเหนียว เราก็ใส่อุปกรณ์ต่อไปอ่าใส่ผัก
เทออกมา
อ่าอ่าผักพี่นกใส่ผักเลยครับ
มามา
ใส่หมดเลยไหม
เทออกมาเลยสมุดเลยน่าจะดี
เออใส่หมดได้อ่าใส่หมดได้เทลงไปเลย อ่ะ
ใส่หมวกน่าจะใส่หมวกน่าจะมีประโยชน์
ผักมีประโยชน์
ผักมีประโยชน์อ่าใส่หมดเลย
ทุกคน
โอ้โห
อ่าใส่ลงไปจุ๊บ
เต็ม
เด็กๆบ้านนี้ชอบกินผักเนาะก็ใส่ผักเยอะหน่อย อ่า ผักนี่ก็จะสุกเร็ว ไม่มีปัญหาอ่ะต่อไปอุปกรณ์ต่อไปอ่ะพี่นพ
น้ำ น้ำกลายเป็นน้ำซุปแล้วโอเค
อ่าน้ำซุปนะ พี่นพชอบกินไข่อ่ะน้องเนยเอาไข่ให้พี่นพหน่อยค่ะ
เทหมดเลย
พี่นพจะกินไข่อ่าพี่นพจะกินไข่เอาไข่เป็นลูกเลย
เทไป
เทลงไปเลยครับ ลงไปเลยปุ๊บอ้าว
โอ้ น่ากิน
อ่าเต้าหู้น้องเนยชอบเต้าหู้น้องเนยเต้าหู้ใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้อืมเทไปเลย
เทไปเลย
ปุ๊บอ่านี่แล้วก็
นี่ตัว ไม่ได้ ไม่ก็ทำ
นี่ อ่าเดี๋ยวรอ น้ำเดือดสุกอีกนิดนึง
นี่จุด
เห็นไหม อ่า
หอมด้วยนะแม่
อ่าของพี่นกนี่เป็นไข่เป็ดพอไข่เป็ดนี่มันก็จะไม่แตก เนาะมันก็จะไม่ยุ่ยไม่แตกมันก็จะเป็นลูกสวยงามเนาะ
หอมด้วย
อ่าหอมด้วย
นี่มาดมดูหอมหอม
อ่า นี่โมโหแล้ว
มันโมโห
โอ้โหร้อน
อืม
น่าดู
อ่ะทีนี้อ่ะไข่ไข่นี่เห็นไหม พอหรือยังพี่นกเป็นไข่ลาวา
อืม
พอยังลูก
น่าจะพอนะ
เอาเป็นไข่ลาวาไหม
มาไข่ลาว
อ่ะถ้าเป็นไข่ลาวาก็ประมาณนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงทีหลังเนาะ
ไข่ลาวาไข่เชื่อ
อืม อ่าใส่ต่อไปเราปิดไฟแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็ใส่เครื่องปรุงอ่าเทลงไปชีสนี่เออชีสอ่า
เนยชีสสวยมากเลย เป็นผงเท
อ่าผงโรยลงไปเลย
โอ้
ฟืบอ้าวอ่าน้องเนยเป็นผงปรุงรสอ่ะ
โห
ใส่ไป
ชิ
อืมอืมเทลงไป
อ่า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 ถุงหน่อย
อ่าถุงหน่อยได้ไหมลูก น
โร
ี่ แล้วก็คนอ่ะพี่นกคนคนเบาๆลูกเดี๋ยวไข่จะแตก
อืม
อ้าว
เราเลยกินของ
ยังใส่ไม่หมด
อ่าเดี๋ยวเราคนให้ละลายเรียบร้อยแล้วเนาะ
ละลายเนาะ
มาม่าราเมง นี่นี่ ชีสราเมงเนาะชีสราเมงออกมาเป็นแบบนี้อันนี้ของพี่นกมีไข่ ของน้องเนย มีเต้าหู้น้องเนยไม่เอาไข่ อ๋อเห็นแล้วเป็นไงคะน่ากินไหมคะ น่ากิน
อยากกินเร็วๆรอพี่นกก่อน
อยากกินเลยอ่ะเดี๋ยวรอพี่นพแป๊บนึงพี่นพปฏิบัติหน้าที่อยู่เนาะ
แม่ปิด
อ่ะพี่นพพร้อมลงมือปฏิบัติ
ลองชิมดู
อ๋อพี่นกค่อย
อ่ะราเมงเกาหลี ชีสราเมงอืมมาม่าเกาหลีเนาะ
พี่ค่อย
อุ้ยเลยแสบๆมาแล้ว
แซ่บๆมาแล้วได้กลิ่นชีสหอมฉุยเลย
กินชีสหอมแต่ว่ามันมี
สีสัน
อืมอร่อย
ความแสบ
เออมันมีความแซ่บ
เผ็ดอยู่
เผ็ดแล้วไม่เห็นเผ็ดตรงไหนเลย
อยู่นิดนึงพี่เอาน้ำ
เผ็ดอยู่นิดนึง
โอ้แซ่บ
แซ่บ
<laughs>